ทุกท่านอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะคะ วันนี้มีนอยมีลาวนะคะ ใครที่ติดตามตัวเลขแนวทางนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ
แนวทางลาวนะครับ
ว่าวันนี้อาจารย์ จะให้ลาวพัฒนานะคะ สดๆนะคะ จะให้ตัวไหนนะคะ
เอาน้อยก่อนนะครับเนาะ
เอานอยนะครับ
น้อยรูดศูนย์นะครับเด้อ
อ่ะ
นอยนะครับนอยรูด0
มี01
01
05
05
15
15
แล้วก็04ครับ
แล้วก็04 ครับ
ฟังอีกครั้ง01 05 15แล้วก็04ครับ
หนึ่งหายตัวหนึ่ง
3ตัวมี015กับ014นะครับผม เจ็ดเหงื่อเนี่ย
เม็ดเดียวตัวได้แล้วปะเนี่ย
ฮานอยนะครับฮานอยนะครับ
014
รัฐบาลเวียดนาม
รูดศูนย์วะ
รูดศูนย์
ฮานอยเนี่ย
เน้นตัวใดเม็ดเดียวเมื่อกี้
เม็ดเดียวอะไรกัน
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวศูนย์ ให้ศูนย์จริง
เม็ดเดียว
ลืมเม็ดเดียวอาจารย์
สองตัวยังไม่มา
แล้วก็
นะคะสำหรับนอยนะคะท่านผู้ชมอ่ะ
ลุ้นระทึกครับ
ลาวเนาะแบบนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาลาวกัน
รูดศูนย์
ช่วงนี้เอาเบาๆเด้อช่วงนี้มัน
หน่อยนะครับหน่อยนะครับ
2499น้องหวดก่อน
อันนี้รอลุ้นลาวนะครับลาววันนี้วันที่5 ธันวาคม 2566นะครับ
รอดูนะคะ ว่าอาจารย์จะให้ตัวไหนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ลาวเด่นหนึ่งนะครับผม
ลาวเด่นหนึ่งนะครับ
เด่นหนึ่ง
เม็ดเดียว11991
เม็ดเดียว1991ครับ
มี16
16
69
69
แล้วก็13ครับ
13ครับ
ฟังอีกครั้งมี19 16 69แล้วก็13 3ตัวมี196กับ193ครับมีแค่นี้ลาวนะครับ
อันนี้สาวลาวนะครับ สวยๆครับวันนี้ก็
นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์นอตตี้นะคะสำหรับใครเข้ามาเนาะ
ใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับแนวทางของอาจารย์น็อตตี้นะครับ
ถูกต้องแม่นวะค่ะ
แม้เมื่อย
รัฐบาลลาว นะครับ
มีนอยแล้วก็มีลาวนะคะ
วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับเต็มตำหนักเลยนะครับ
เดี๋ยวรอนะคะใครที่อยู่ในไลฟ์สดเดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะ
เต็มตำหนัก
พี่น้อง
วันนี้แน่นตำหนักวันที่5 ธันวาคม 2566 นะครับ
ใครที่เข้ามานะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของอาจารย์นอตตี้นะคะวันนี้เราพัฒนาวิ่งนะคะ
ใครชอบตัวไหนก็ จัดไปนะครับคุณรุ่งบอกว่าชอบ
วิ่งรูดหนึ่งนะคะ 19 16 13 69เม็ดเดียว 1991
193 ลาวครับ ย้ำอีก อาจารย์ย้ำอีกครั้ง
ลาวบอกครับ
196แล้วก็193นะคะ
น้อยเนี่ยรูดศูนย์ครับมี01 05 15แล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ย แล้วก็ลาวนี่มี19
แป๊บนึง
เดี๋ยวเราไล่สดก่อนล่ะ
16 69 แล้วก็ 13ครับ เนี่ยอาจารย์เมื่อยไปนี่ว่าไปว่ามาเงียแตกเมื่อย
เม็ด เดียวตัวใดก็น้อย
อ่ะเดี๋ยวต่อไปจะเบิกเนตรให้เนาะครับเนาะมีไผถามอย่างวะเนาะ
เม็ดเดียวศูนย์
ไม่ใช่เลขวิ่ง
เอานี่
โอ้อนุโมทนาบุญน้ำเด้อ
ฝากทำบุญ
อันนี้
ครับเด้อ
หอกอนันตเศรษฐ์
ช่องเจ๊ตังอาจารย์
ตันตันเอนะครับ FC จากพม่าร่วมทำบุญ 1,000 บาทนะครับอนุโมทนาบุญน้ำกันเด้อครับเด้อ
โอ้เจ๊ตังแม่นอยู่
สา
แล้วก็คุณ
ตอนแล้วไปหานางหน่อยๆใช่เอาขนมยังไว้แล้วดีๆ
สุรางนะครับสุขพร้อมนะ 300 บาทนะครับเด้ออนุโมทนาบุญด้วย
เจ๊ตังนี่ แต่ตัวจริง
ค่
ครับ
คือตัวน้อยๆ
ะ
ครับ
สาธุสาธุนะคะจากช่องเจ๊ตังก็ฝากทำบุญกับอาจารย์แล้วเรียบร้อยนะคะ
โอ้ยเมีย เว่าไปเว่ามาเมื่อยครับห้องแง่ปวดย่านนั่นทางหลังไม่ได้ยินทั้งนั้น
ครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
สาธุสาธุ
เปล่าเว่านะญาติ
วันนี้
อ๋อจ้ะ
แย่กันญาติฮ้อน
ทั้งหน่อยทั้งลาวนะครับส่วนวันที่
ได้อาจารย์นึกเหงื่อแตกผู้เดียวอ้าวมีไผถาม
ค่ะ
16
หยังบ่ครับ
ธันวาคม 2566 ก็ขอให้โชคดีรัฐบาลไทยโอ
โอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเด้อ
สด้สดสดสดรับกันสด
อันนี้ก็ทำบุญ
โอ้บินมาเลยมาจากไหนนะครับ
สด ก็คือว่าเยอรมัน
เยอรมัน
โอ้จากเยอรมัน
ถือหวยอยู่เยอรมันบินมาเลย
ฟ้า
ครับ
FC จากเยอรมัน
มาจากเยอรมันก็มีพี่น้อง
มาจากเยอรมันครับ
ตั้งแต่02เนาะ นะครับ
สาธุครับ
FC
เพิ่นถือแต่เยอรมันเพิ่นก็บินมาเห็นบ่นะครับ
ร่วมกัน
อ๋อเห็นเม้นอยู่ครับเวลาไลฟ์สดไลฟ์อะไร
สร้างหอกอนันตเศรษฐ์นะครับเด้อนะครับ
ผมเมื่อย อ่ะ
สาธุสาธุนะคะ
เดี๋ยวจะเข้าเรื่องกันละเลยครับเด้อบัดนี้นี่ต่อไปจะเป็นขั้นตอนผมจะพาไหว้ผู้ขอพร แล้วบัดที่นี่จะเปิดดวงให้จะเคาะหัวให้ทุกคนเฮากะเดี๋ยวจังผมบอกกะจังเคาะแล้วก็ย่างออกไปนี่ล่ะผู้ใดจะถ่ายรูปจังย่างอ้อมไปแล้วจังมาวนตั้งแถวสองแถวการถ่ายรูปเพราะตั้งแถวสองแถวให้ต่อคิวกันแล้วก็ยื่นกล้องให้เจ้าหน้าที่กล้องผู้ใดก็จังพากันเข้ามานะครับเขาจะบ่เอาไทยไผไทยมันบ่สั่นมันสิหันไปจังซี่นะครับแต่มันสิบ่เป็นระเบียบนะครับเนาะ
อ่า สาวราวสาวราว 9116 สาวราวนะครับสาวราว
มื้อนี้คนหลายก็อดเอาละกะ เลขทูปนะครับมื้อนี้ผมสิจุดแล้วผมสิมายกมือให้ดอก
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ หลังอาจารย์พูด
แล้วเฮาจังถาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเพราะตอนนี้คนหลายผมบ่น่าจะมีสมาธิครับผมจะใส่สมาธิละกะสิจุดละกะเดี๋ยวเฮาก็เห็นกันนะครับกะหลายคนถามมาเป็นหยังอาจารย์นอตตี้คือปล่อยเลขไว้แท้คือ
เดี๋ยวผมถ่ายเอาแป๊บเดียวแป๊บเดียว 1 2
หนึ่งจะปล่อยไว้ปล่อยซ่ามันก็อั้นคือเก่ากันเขาสิอั้น ยังน้อยปล่อยไว้ก็ยังได้ลอตเตอรี่กันอยู่
จับให้ผม สาวลาว
นะครับแล้วผมเป็นคนบ่ลีลาแหม
มีสาวน้อยป่ะครับ
นี่ไง
ปล่อยไปเลยบ่ต้องมาเข่าคุ้มเข่าหยังคือ
อยู่หน้าด้วย
แม่น
ว่าแล้วก็ปล่อยไปแล้วถือบ่ถือบ่หูเขาปล่อยไปเลยผู้ลางคนน่ะเขา
จับให้ผมหน่อย
ปล่อยง่ายอีหลีอะวะ
ดังแล้วเขาโอ้ยลีลาได้บัดนี้ เข้ากลุ่มนะ เอาบ่มีครับปล่อยไปเลย
ขอบคุณครับ
นะครับคันเขาเฮ็ดด้วยใจเขาไม่ได้หวังหยังปล่อยไปเลยนะครับเขาบ่ต้องมาต้องการเขาคุ้มเอาเงินคน
สาวน้อยสาวลาว
เขาปล่อยไปเลยครับถือว่าถือบ่งูนะครับแล้วก็ระวังเพจปลอม
ขอฝากแน่อาจารย์
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเด้อ
โอ้นี่ครับ
สาธุสาธ
สร้างหอกอนันตเศรษฐ์
ทำบุญสาธุ
ุ
นะครับเด้
ครับ
นะครับแม่สม
อ
ทำหอกอนันตเศรษฐ์ถวายปู่องค์ดำนะครับใช่ไหม
พรนะครับเนาะ เมาะราศีนะครับเนาะโอ้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ2 ล้าน
ใช่ครับ
ถวายปู่องค์ดำ
ใช่
200
สอง
ร่วมกันนะสร้างหอก
ล้านเลย
สาธ
อนันตเศรษฐ์
ุ
หอกอนันต
ทำบุญ 200
ให้ได้ขึ้นไป
เศรษฐ์
ให้ได้ 2 ล้านนะค
2 ล้านนะครับเด้อ
ได้2 ล้าน
ะ สาธุสาธุนะคะท่านผู้ชม
เอาไว้สู้กับ
อย่าพูด
สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะวันนี้นะคะ
ลอง มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้ว
ก็ เป็น
อายไหมอายไหมนี่
หนูน้อย
ลาวพัฒนานะคะของอาจารย์นอตตี้นะคะท่านผู้ชม
อายไหม อนุโมทนาบุญน้ำเด้อ
สาวน้อยมาทำบุญ
นะครับ
นี่น่ารักน่ารักมาจากไหนเนาะ
กับ อาจารย์น็อตตี้ครับ
แม่ของนะครับ จิดานทำบุญ 1,000 บาทนะครับเด้ออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ครับสาธุครับ
ไป
สาธุสาธุสาธุนะคะ
เก็บข้อ อ่ะผมจะเข้าเรื่องแล้วเนาะเพราะว่าพี่น้องจะทาโดนนะครับ กะ หัวใส่ขึ้นบางทีลืมครับ โอ้ได้ครับฝากเพิ่นมากก็ได้ครับ
อันนี้เป็นแนวทางของนอยอาจารย์นอตตี้นะคะท่านผู้ชมวันนี้เนาะวันที่5นะคะ
อนุโมทนาบุญน้ำด้วยครับเด้อ
ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้นะคะ
ครับ
วิ่งรูด0 0 1 0 5 1 5 0 4 เม็ดเดียว015แล้วก็014ค่ะ
ผมบอกว่าใส่ขึ้นเมื่อกี้
<laughs>
นะครับคุณอาจารย์เล่าเรื่องหอกให้ฟังหน่อย อ่ะก็ เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ จะได้รัดรูปรัดเวลาลงนะครับผู้ลังคนอยู่บ้านไก่เพิ่นก็อาจจะอยากเมื่อแล้วนะครับกะ งวดเมื่อกี้ผมได้บ่นปูว่าเจ้ามือเนี่ยเขาไป บ่นน้ำพญาครุฑอันนี้ผมฝันดอก แล้วก็ต้องการที่จะล่มเฮาในฝันผมถึงว่าพญาครุฑน่ะไล่ขา แล้วผมก็เลยเรียนไปหาผู้องค์ดำนะครับ แต่เจ้ามือไปบนเนี่ย อ๋อยายเสียบมันหนองแวงนะครับ เด้อแม่เลยสีลืมอีก
นะ ร่วมทำบุญ
อนุโมทนาสาธุครับ
กับอาจารย์นัตตี้นะครับ
อ่ะ
สร้างหอกอนันตเศรษฐ์
กะเลยเรียนไปหาผู้องค์ดำผู้องค์ดำในฝันผู้องค์ดำก็เลยซอยไว้แต่เจ้ามือเขาไปบนผิดถ้าเจ้าบ่เคยเบิ่งประวัติผู้องค์ดำแสนสิริจันทาเราเป็นพญานาคที่รบชนะครุฑอยู่แล้วนะครับงวดนี้ผมก็เลยบ่นว่าถ้าเลขเขาผมจะถวายหอกอนันตเศรษฐ์ให้ปู่ไว้สู่รบกับเจ้ามือนะงวดนี้ก็เลยเขาอีหลีก็เลยบอกปู่ว่าในคลิปจะเห็นว่าบอกให้เอาล่างก่อนผมจะจมก่อนเลขที่ผมจะกรีดผมบอกปู่ว่าที่ผมไปกอดปู่เว่าหนังบอกว่าให้เอา91ให้ผมเด้อแล้วมาล่างก่อนผมก็นึกว่าบ่เขาผมก็เลยว่าบอกให้เอาล่างก่อนผมเห็นหน้าบ่พอใจปานใดพอเลขออกเก้าเจ้าผมเลยวางทีละก็นึ่งมันก็กระโดดเลยนะครับนั่นแหละก็เลยจะเฮ็ดหอกถวายให้ปู่นะครับส่วนผู้ใดว่างวันที่9นี่ก็มาแห่น้ำกันนะครับเด้อบ่าย 3 โมงนะครับเด้อประกาศไปชัดเจนตรงนี้
ค่ะ ใครว่างมาแห่ด้วยกันนะคะ
ได้ลืมอีกแล้วคือสมองหน่อยแต่ว่า อาจจะว่าอย่างอีกปูอ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปู่นะครับเนาะบัดนี้เนาะผู้ลังคนอยู่บ้านไก่บ้านหยังนะครับเนาะ
อาจารย์ก็เหนื่อยนะคะท่านผู้ชม ลูกศิษย์มาเยอะทุกวันนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทั้งเพจทั้งช่องด้วยนะคะวันนี้คนเยอะมากค่ะพี่น้องคะ ใครเข้ามาก็